ไอ้คือ อ้าวเพราะเครื่องบินเครื่องเครื่องที่บินมาเมืองไทยเมื่อวันที่ยี่สิบสองสิงหาปีหกหก ที่ดอนเมืองอ่ะ ที่เขาลือกันว่าถูกยึดถูกถูกล็อกล้อเนี่ย ที่ผมพูดเมื่อกี้จริงไม่จริงผมไม่ยืนยัน แต่เป็นการพูดกันจังไม่มีไฟมันไม่มีควันหรอกครับ
โอ้
ฉะนั้น ฉะนั้นเรื่องของคุณทักษิณที่จะซื้อเครื่องบินไหนนะเล่าให้ฟังหน่อยเล่าให้ฟังหน่อยเดี๋ยวท่านจะไม่เข้าใจ แล้วมันเป็นเรื่องลึกลับจริงๆมันเป็นเรื่องลึกลับจริงๆคือสื่อฝรั่งเนี่ยเขาแฉข้อตกลงเป็นข้อตกลงลับ เครื่องบินเจ็ตทักษิณ ซึ่งมันเชื่อมโยงกับผู้นำกัมพูชา แล้วสื่อเนี่ยเป็นสื่อยักษ์ใหญ่คือผู้สื่อข่าว Wall Street Journal แล้วแฉมีภาพด้วยนั่งคุยกันในห้องอาหารของโรงแรมแห่งหนึ่ง ในกรุงเทพนี่แหละ ซึ่งมันพัวพัน มันพัวพันกับเรื่องใหญ่ๆลึกๆลับๆและเป็นเรื่องสีดำๆธุรกิจสีดำ คนที่เป็นนายหน้าซื้อเครื่องบินลำใหม่นี้ ชื่อมิสเตอร์เบนจามินเมาเจอร์เบอร์เกอร์ ซึ่งทักษิณได้ติดต่อเขาขอซื้อเครื่องบินหรูเป็นการด่วน ทำไมต้องซื้อด่วน
อืม
ไอ้เบนจามินเนี่ยมันเป็นนายหน้าชาวแอฟริกาใต้ แล้วมันนี่เกี่ยวโยงกับผู้นำกัมพูชา ท่ามกลางเรื่องอื้อฉาวทางการเมืองในตอนนี้ ซึ่งการเมืองไทยเนี่ยมันกำลังสั่นคลอนประเทศชาติ แล้วการคุยกันเนี่ยมันเป็นเรื่องทรัพย์สินในเงามืดอาจจะใช้ทรัพย์สินในเงามืดก็ได้ เพราะไอ้เบนจามินเนี่ย มันทำธุรกิจสีเทามาโดยตลอด ทำธุรกิจสีเทามาโดยตลอด ผม อ้างอิงอีกอันหนึ่งคือเว็บไซต์ ของ Whale Hunting Project Basel รายงานเมื่อวันที่สิบเก้าสิงหาคมนี้เอง บอกว่าเมื่อเดือนเมษา ที่ผ่านมา มีรายงานว่าทักษิณชินวัตรได้พบกับนายเบนจามินที่ผมว่าที่ภัตตาคารในกรุงเทพ แล้วไอ้หมอเนี่ยที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้เป็นชาวแอฟริกาใต้ อยู่ในระหว่างหลบหนีคดี รับเป็นนายหน้าติดต่อกลุ่มชนชั้นนำกัมพูชา ในระหว่างนัดหมายนี้ก็มีการเจรจา ซื้อเครื่องบินหรู มันชื่อ Bombardier Global จี เจ็ด ห้าร้อย ซึ่งคาดว่าทักษิณเนี่ยจะใช้เดินทางออกไปจากประเทศไทย โดยการใช้บริการของนายหน้าที่มีชื่อเสียงด้านอาชญากรรมอย่างนี้โอ้โหมันเป็นที่น่าสงสัย มันเพิ่มความสงสัยให้กับคนจำนวนมากที่ทำธุรกิจสีเทาทั้งในกัมพูชาในประเทศไทย แล้วมันมาบังเกิดเผอิญกันในช่วงความตึงเครียดระหว่างชายแดนไทยกัมพูชา แล้วไอ้สายโทรศัพท์มันรั่วไปครับ ของคุณแพทองธารกับไอ้ฮุนเซนเนี่ย มันรั่วไปจนเป็นเรื่องเป็นราวแพทองธารก็ไปให้ศาลไต่สวนมาเมื่อวานซืนนี้อันเนี้ยพี่น้องทั้งหลายครับมันตอกย้ำภาพลักษณ์ในอาณาจักร สีเทาหรือในอาณาจักรที่มันมืดของทักษิณกับเครือข่ายทรัพย์สินธุรกิจระดับโลกที่ดูดูเหมือนว่ามันจะยิ่งใหญ่กว่า ตัวเลขที่ ที่หมกอยู่ในเขมรไม่รู้กี่กี่หมื่นล้าน เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ที่น่าสงสัยครับ เป็นเรื่องที่น่าสงสัย คือคุณทักษิณมีเครื่องบินอยู่แล้ว นะแต่ก่อนนี้มีเครื่องบินเขาเขา เขาพิมพ์ชื่อไว้ ปีกเครื่องบินทหางเครื่องบินน่ะทักกี้แอร์ไลน์ private jet ลำแรกของคุณทักษิณ ลำแรกของคุณทักษิณนะ ตอนนั้น ฉลองวันเกิดเจ็ดสิบสี่ขวบ แล้วก็ไอ้เครื่องบินส่วนตัวลำลำแรกเนี่ยนะ เพื่อนสนิทคนเดิมครับคือคุณชาญชัยโรยรุ่งเรือง หรือว่าเหยียนปิน ที่ดูแลเขาตอนที่ถูกยึดอำนาจแล้วเขาก็เล่เร่ร่อนไปอยู่ต่างประเทศก็ได้เหยียนปินเนี่ยคอยดูแล คอยดูแล ฉะนั้นเครื่องบินของทักษิณเนี่ย เขาจะใช้เป็นพาหนะเดินทาง ไปหลายที่ ตอนนั้นราคาก็ไม่แพงสีขาว Global Express เนี่ยสีขาวราคาประมาณสัก หนึ่งพันห้าร้อย ล้าน หลังจากอันนั้นขายไปก็มาเอาอันใหม่ที่บินมาเมืองไทย ที่หายไปสิบเจ็ดปีก็คือ Gulfstream รุ่น จี หกห้าศูนย์ อี อาร์ ราคาประมาณ สองพันสองร้อย ล้าน ราคาเมื่อปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี่ก็คือเรื่องของ เศรษฐีเขาใช้กัน เศรษฐีเขาใช้กันทั้งนั้นแหละครับ